ใส่แมสไง แบบถ้าไม่อยากให้หนูแซดก็ต้องใส่ใจหรือเปล่า
อ้าว
<laughs>
วันนี้ก็คงจะทนไม่ได้ ทุกคืนฉันแทบพร่างพราย ทุรนทุรายที่มันทำได้เพียงละเมอ
รักหรือเปล่าครับ อืม
<laughs> รักสิใครจะไม่รักแฟนตัวเองมากเปล่า
เอ้ย อันนี้พูดจากใจหรือพูดจากปากเฉยๆครับ
<laughs>
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม BOMNH อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการแฟนเดย์ อี พี ที่สามนะครับผม มาลุ้นกันนะครับว่า อี พี ที่สามเนี่ยแฟนเดย์จะเป็นใครนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย สวัสดีครับ ชื่ออะไรล่ะครับเนี่ย
ไม่บอก
เอาเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าครับพอดีอ่านภาษาไทยไม่ออกอะครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่เหงา
เอาเงียบ
แล้วพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
อ่าพี่เหรอ เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกนะว่าลืมลืมชื่อตัวเอง
พี่ พี่ พี่ชื่อบี
นะ
พี่ชื่อบี
บี
ใช่
พี่โมเปล่าวะเชื่อใจไม่ค่อยได้
<laughs> ทำไมอ่ะเอ้ยมันไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นเลยเหรอเกินไปหรือเปล่า
เชื่อใจไม่ค่อยได้
เอ้าทำไมอ่ะ เกินไปหรือเปล่า
ก็มันไม่น่าเชื่อดูดิ
เอ้าทำไมอ่ะมันแปลกตรงไหนอ่ะ ลองเรียกดูดิลอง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 เรียกดิ
พี่บี
เอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องเรียกเรียกพี่ก็ได้ สมมติว่าเราอายุเท่ากันอ่ะลองเรียกดิ
บี
<laughs> เอ่อวันเนี้ย
วันเนี้ย อะไร
สนใจสนใจเป็นแฟนเดย์หนึ่งวันหรือเปล่าครับ
<laughs>
เอ่อแค่แค่หนึ่งวันอะครับ
หนึ่งวันนะ
ใช่ครับได้หรือเปล่า
อยากอยากอยากเออ ได้ก็ได้กล้าขอก็กล้าให้นะ
<laughs>
กล้าขอก็กล้าให้อะอืม
เออไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาที่รักไปเล่นสี่วีสี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบกเอง
<laughs>
นั่นแหละขอขอขอเตะเตะตัวใหม่กันชุดชุดนี้มันเล่นไม่ออกเกินไปหรือเปล่า
รองเท้าช้างดาวสีเขียว
เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่ช้างดาวค่ะเกินไปหรือเปล่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่รองเท้ากล่องกระดาษอะ
<laughs> เฮ้ยมีคนบูบี้ดูดิ
เปล่าครับอ้าวก็ก็ยังไม่ได้บอกเลยว่ามันไม่ดีก็มันมันดีนะแบบโลกไม่ร้อนด้วยประเด็นอะ
บูบี้
เยี่ยมเลย
<laughs>
<laughs> เกินไปหรือเปล่า
อืมบูบี้รองเท้าอีกแล้วดูดิ
เยี่ยมเลย
ไม่ครับบอกว่ามันมันดีไงก็คือแบบมันลดโลกร้อนเลยนะประเด็นอะถ้าแบบใช้
เอาเหรอ
หันมาใช้กล่องกระดาษกันอะ
Double kill.
Triple kill.
ใช่แล้ว มานี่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 
ไปไหนมีคนล่อลวงมาดิ
เอ่อ
มีคนล่อลวง
อะไรครับ
เฮ้ย
พาไปดูหนังครับ
ไหนหนัง
อ้าว
ไหน
เกินไปหรือเปล่าไอ้เหี้ยโรงหนังปิด เกินไปหรือเปล่าวันเนี้ยอ๋อ จบเลย
ให้พามาดู พามาดูจอสีเทา
อ๋ออุตส่าห์แบบสั่งป๊อปคอร์นไว้อ๋อโรงหนังปิด เกินไปหรือเปล่า อ๋อลืมไปอ่ะจำเวลาผิดไงรอบ รอบเนี่ยรอบตีสองอ่ะใครเขาจะเปิดให้ดูอ่ะโอ้ห้างปิดตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วเออลืมดูเวลาหรือเปล่า
เราเข้าห้างมาได้ไง
อ้าวเก่งไง
ทำไมมันนั่งไม่ได้อยากนั่ง
ใช่ มานั่งในใจพี่ไหมล่ะจะได้นั่งได้
นั่งไม่ได้หรอกคนมันเยอะ
เฮ้ย ผมไม่เชื่ออะไรครับให้เกินไปหรือเปล่าไอ้แต่มันแต่เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าไม่พูดความจริงอะครับเนี่ยดูจากทรงก็รู้เลยเมื่อกี้กระโดดจนตกเลยเออเกินไปหรือเปล่ายุ้ยเฉยเป็นหรือเปล่าครับเนี่ย
ไหน <laughs> ก็มันไม่อยากอยู่เฉยๆอ่ะ
อ๋อ ไม่อยากอยู่เฉยๆก็มาอยู่ในใจ
เขาบอกว่าคนมันเยอะ
โอ้ยคนเยอะเลยเหรอครับเกินไปหรือเปล่า
อ้าวคนมันเยอะ
ก็ใช่สิโอ้นั่งห่างกันด้วยโอ้เกินไปหรือเปล่าครับไม่อยากมานั่งใกล้กันเหรอ
โควิด
เออแต่เอาใส่แมสครับผมใส่แมสครับใส่แมสครับสตีเกินไปหรือเปล่า
เขาใส่เป็น ใกล้พอยัง
ก็มันใกล้ได้แค่นี้แหละ <laughs> ใส่แมสไงแบบถ้าไม่อยากให้หนูแซดก็ต้องใส่ใจหรือเปล่า
อ้าว
<laughs> รอรอฟังอยู่นะครับ
วันนี้ก็คงจะทนไม่ได้ ทุกคืนฉันแทบพร่างพรายทุรนทุรายที่มันทำได้เพียงละเมอ ได้โปรดสักครั้ง ให้ฉันเข้าไปที่ใจของเธอ มันยินดีนำเสนอ พอลืม
เออ เพราะ
ป้าสเต็กเลยอ่ะ
เออรักเลยอ่ะรักรักนะครับ
ลักขโมยอ่ะ
รักนะครับ
เกินไปหรือเปล่า
<laughs>
เกินไปอ่ะเปล่า
เกินไปแต่มันไม่เกินใจแล้วครับ
อืม อืม
อะไรอ่ะรักหรือเปล่าครับอืม
<laughs> รักสิใครจะไม่รักแฟนตัวเองมากเปล่า
เอ้ย อันนี้พูดจากใจหรือพูดจากปากเฉยๆครับ
<laughs> ขอสักคนที่มีหัวใจในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be ต่อ
เออ
ต่อ
อยากฟังอย่างเดียว
เอา เอาไม่ได้ รับปากแล้วว่า
บอกว่ารักกับเธอก็หวานมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ ปล่อยให้งง
เอา ต่อ เพลงสุดท้าย โอเคปะ
ได้ได้ดิ
ได้ อย่าเพ้อน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน แต่หากว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากัน ให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอ จะได้ไม่พาทำอะไรให้ห่วยไป ได้จำได้แค่นี้
โอ้ไม่เชื่อว่าฉันดีไม่พอ หรือเป็นเพราะเธอรอใคร ทำไม ทำไมไม่รักกันบ้าง สิ่งที่เธอให้คืนกลับมา ก็มีแค่ความว่างเปล่า อยู่ใกล้เธอทุกทีก็เหงา ใกล้กันเหมือนยิ่งห่าง และสุดท้ายคงต้องยอม
หลุดไปแล้ว
ปล่อยตัวให้ยอมปล่อยวาง พอฉัน เหนื่อยแล้วกับการทุ่มเท เมื่อใจเธอเหมือนดังทะเล ความรักฉันเหมือนกับฝน ทำดีสักกี่หนก็เหมือนฝนตกในทะเล เธอไม่เคยรู้สึกอะไร ฉันฝันไปเองทั้งเพ พอจะพอยิ่งฝืนไปต่อยิ่งเสียใจ เอาเรียกเรียกชื่อผมได้หรือเปล่าครับ
บี
<coughs> ชื่อน่ารักหรือเปล่า
พี่บี
ไม่ไม่ต้องมีพี่ได้ไหมครับ
บี
ครับ
ลืมเนื้อไปแล้วอ่ะลองเริ่มดิลองเริ่มดิ
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้
ไม่ดีไม่ดี
ฮะ
ขอให้โชคดีอ่ะ
ใช่ ขอให้โชคดีต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี
ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันเพียงเราลองมั่วไอ้อะ เราลืมอ่ะ
เออ เออเราไว้เถอะตอนที่เธอเหงา ฉันยังรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า เธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทางที่ดีที่เราสอง
ต่อดิ
เอา
นั้นต้องแยกจากกัน ใช่ปะ
ไม่รู้
เอ้า อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้ จัก เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ อะไรต่อ ใส่เจ้าว่าสิฮักอ้ายผู้เดียว ใส่เจ้าว่า สิ ฮักเดียวแค่อ้าย อะไรแค่นี้เอาพี่ต้องร้องขึ้นให้เดี๋ยวดูฟังก่อนไม่รู้
ขอโอกาสแน่เด้อถ้าเธอให้กันสิเฮ็ดมันให้ดี สิฮักเจ้าให้หลายๆกว่านี้สิบปีเศร้าปีสิบ่จืดบ่จาง แค่เป็นที่หนึ่ง ในใจเจ้าสิอยู่เคียงเจ้าจนฮอดอวสานฝันเป็นจริงได้เมื่อมีกันและกัน ตั้งแต่เมื่อนั้น
ขอบใจเด้อเอ้าเจ้าก็ร้องแหม
ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อ คิดว่าเราเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้นเราก็แค่แค่คนทั่วไป คุยเสร็จก็ลบทิ่มเขาบ่ได้เสียดายเราก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไป ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เรานั่งไห้ โดยที่โตบ่ได้คิดหยัง
โดน ไป หลักมาเว้ากับเขาเจ้านี่โดน ไป ลอยมาพ้อกันละบ่ละโดนไป แต่ยามใดหรือเห็นว่าน้องเป็นควายหรือไงจึงปิดบัง โดนหยัง เฮ็ดนิสัยบ่ดีแนวนี้มากี่ครั้ง บอกน้องแหน่ถึงฟังแต่ ลืม เนี่ยขนาดเพลงที่ตัวเองชอบยังลืมเลยคิดเอ้าได้ฟังแล้วแย่แต่อยากฟัง เจ็บก็สร้างสุดท้ายต้องเดินกันไปคนละทางอยู่ดี
จะไปนอนละ บอกฝันดีหน่อยดิ
หวานอัน
เข้าไหมนะภาษาไทยได้หรือเปล่า
<laughs> ฝันดีนะคะฝีฝันดีนะคะหวี
รักเขาไหมอะ
รักสิเออแฟนตัวเองก็ต้องรักปะ
เขาเต็มใจ ไปแล้วนะครับ
ไปละไปเหมือนกันบ๊ายบาย
ฝันร้ายเห็นผีฝันดีเห็นผมนะครับ
ฝันร้ายดีกว่าไปละ
เออเออเกินไปหรือเปล่า ไปแหละ
<chuckles>